สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับบ่าวยอดนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ค่ายต้นกล้าคนเพลงนะครับก็มา ร้องเพลงให้น้องๆแฟนคลับฟังอีกก็ น้าบ่าวยอด <laughs> น้าบ่าวเลยบอกว่าอยากฟังเพลงลูกทุ่งบ้างนะแบบว่าร้องเพลงลูกทุ่งได้ไหมบอกอืมได้เพลงอะไรอยากฟังเพลงของนายยอดร้องเพลงของพี่ไผ่พงศธร ไผ่พงศธรเพลงอะไรได้นะก็มีเพลงนี้แหละครับที่เคยฟังอยู่ ทบสองลูกอีสานและเป็นเพลงที่ชอบด้วยนะครับชอบส่วนตัวแต่ก็ไม่เคยร้องนะครับยังไม่เคยร้องที่ไหนเลยนะครับแล้วก็เออโอเค เดี๋ยวขอมาจัดให้เลยแล้วกันนะครับก่อนจะไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยเดี๋ยวติดต้องไปเล่นคอนเสิร์ตต่อ นะครับก็ ก่อนอาบน้ำแต่งตัวไปเล่นคอนเสิร์ตก็ อัดให้น้องก่อนเลยแล้วกันนะครับหายไปนานเลยไม่ตั้งมาวันนี้ก็จัดให้แล้วกันนะจ๊ะแล้วก็หายไวๆด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ตรงนี้ฟังเพลงนี้แล้วกันนะครับ ต้องจากบ้านนาถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหารหนุ่มทบสองลูกอีสาน ประจำการชายแดนมาเล บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงภายวาเว ชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเลแขวนบนเส้นได้ปลายกระบอกปืนบ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากจรตอนนี้ลมดึกโชยมาวิววี คงหลับฝันดีกันตลอดคืนหนุ่มทหารเกณฑ์ออกลาดตระเวนเสียจนดึกดื่นเดือนเงาดาวตกเสียงนกกลางคืนแววซ้อนเสียงปืนจากชายเขาไกล ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวน้อยยาวีกับบ่าวอีสานส่งยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทยปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไรเบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมา เทือกเขาบูดู ทาบถ้ามึนไกลมากมายความลับกี่ดวงชีวิตมอดดำ สังเวยความเชื่อแยกดิน แบ่งฟ้า อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่าเสียงโอละเหของแม่แววมาหัวใจควรว่าคิดฮอดบ้านเด ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวน้อยยาวีกับบ่าวอีสานส่งยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทยปลดประจำการจากบ้านเมื่อใดเบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมา เทือกเขาหมู่ดู ทาบถ้ามึนไกลมากมายความลับกี่ดวงชีวิตหมดดับ สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่าเสียงโอละเฮ ของแม่แววมาหัวใจคุณว่าคิดฮอดบ้านเด อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่าเสียงโอละเฮของแม่แววมาหัวใจควรว่า คิดฮอดบ้านเด เป็นไงบ้างครับยังไงก็ เอาให้น้องหายไวๆแล้วกันนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ตรงนี้ครับบ่าวยอดครับ